พระเจ้าสถิตกับท่าน บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญยอห์นขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าข้า เวลานั้นพระเยซูเจ้าทรงสำแดงพระองค์แก่บรรดาศิษย์อีกครั้งหนึ่งที่ฝั่งทะเลสาบทิเบเรียส เรื่องราวเป็นดังนี้ศิษย์บางคนอยู่พร้อมกันที่นั่นคือซีโมนเปโตรกับโทมัสที่เรียกกันว่าฝาแฝดนาธานาเอลซึ่งมาจากหมู่บ้านกานาในแคว้นกาลิลีบุตรทั้งสองคนของเซเบดีและศิษย์อีกสองคน ซีโมนเปโตรบอกคนอื่นว่าข้าพเจ้าจะไปจับปลาศิษย์คนอื่นตอบว่าพวกเราจะไปกับท่านด้วย เขาทั้งหลายออก ไปลงเรือแต่คืนนั้นทั้งคืนเขาจับปลาไม่ได้เลย พอรุ่งสางพระเยซูเจ้าทรงยืนอยู่บนฝั่งแต่บรรดาศิษย์ไม่รู้ว่าเป็นพระเยซูเจ้า พระเยซูเจ้าทรงร้องถามว่าลูกเอ๋ยมีอะไรกินบ้างไหมเขาตอบว่าไม่มีพระองค์จึงตรัสว่าจงเหวี่ยงแหไปทางกลาบเรือด้านขวาสิแล้วจะได้ปลา บรรดาศิษย์จึงเหวี่ยงแหออกไปและดึงขึ้นไม่ไหวเพราะได้ปลาจำนวนมาก ศิษย์ที่พระเยซูเจ้าทรงรักกล่าวกับเปโตรว่าเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้านี่ เมื่อซิโมนเปโตรได้ยินว่าเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเขาก็หยิบเสื้อมาสวมเพราะไม่ได้สวมเสื้ออยู่แล้วกระโดดลงไปในทะเล ศิษย์คนอื่นๆเข้าฝั่งกับเรือลากแหที่ติดปลาเข้ามาด้วย เพราะอยู่ไม่ห่างจากฝั่งนักประมาณ100 เมตรเท่านั้น เมื่อบรรดาศิษย์ขึ้นจากเรือมาบนฝั่งก็เห็นถ่านติดไฟลุกอยู่มีปลาและขนมปังวางอยู่บนไฟ พระเยซูเจ้าตรัสกับเขาว่าจงเอาปลาที่เพิ่งจับได้มาบ้างสิซิโมนเปโตรจึงลงไปในเรือแล้วลากแหขึ้นฝั่งมีปลาตัวใหญ่ติดอยู่เต็มนับได้153ตัวแต่ทั้งๆที่ติดปลามากเช่นนั้นแหก็ไม่ขาด พระเยซูเจ้าตรัสกับเขาว่ามากินอาหารกันเถิด ไม่มีศิษย์คนใดกล้าถามว่าท่านเป็นใครเพราะรู้ว่าเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า พระเยซูเจ้าทรงเข้ามาหยิบขนมปังแจกให้เขาและทรงแจกปลาให้เช่นเดียวกันนี่เป็นครั้งที่3แล้วที่พระเยซูเจ้าทรงแสดงพระองค์แก่บรรดาศิษย์หลังจากที่ทรงกลับคืนพระชนมชีพจากบรรดาผู้ตาย เมื่อศิษย์กินอาหารเสร็จแล้วพระเยซูเจ้าตรัสกับซิโมนเปโตรว่า ซิโมนบุตรของยอห์นท่านรักเรามากกว่าคนเหล่านี้รักเราไหม เปโตรทูลตอบว่าใช่แล้วพระเจ้าข้าพระองค์ทรงทราบว่าข้าพเจ้ารักพระองค์พระเยซูเจ้าตรัสกับเขาว่าจงเลี้ยงดูลูกแกะของเราเถิด พระองค์ตรัสถามเขาอีกเป็นครั้งที่สองว่าซิโมนบุตรของยอห์นท่านรักเราไหมเขาทูลตอบว่าใช่แล้วพระเจ้าข้าพระองค์ทรงทราบว่าข้าพเจ้ารักพระองค์ พระองค์ตรัสกับเขาว่าจงดูแลลูกแกะของเราเถิด พระองค์ตรัสถามเป็นครั้งที่สามว่าซีโมนบุตรของยอห์นท่านรักเราไหมเปโตรรู้สึกเป็นทุกข์ที่พระองค์ตรัสถามตนถึงสามครั้งว่าท่านรักเราไหมเขาทูลตอบว่าพระเจ้าข้าพระองค์ทรงทราบทุกสิ่งพระองค์ทรงทราบว่าข้าพเจ้ารักพระองค์พระเยซูเจ้าตรัสกับเขาว่าจงเลี้ยงดูแกะของเราเถิด เราบอกความจริงกับท่านว่าเมื่อท่านยังหนุ่มท่านคาดสะเอวด้วยตนเองและเดินไปไหนตามใจชอบแต่เมื่อท่านชราท่านจะยื่นมือแล้วคนอื่นจะคาดสะเอวให้ท่าน พาท่านไปในที่ที่ท่านไม่อยากไป พระเยซูเจ้าตรัสเช่นนี้เพื่อแสดงว่าเปโตรจะถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าโดยตายอย่างไร เมื่อตรัสดังนี้แล้วพระองค์ทรงเสริมว่าจงตามเรามาเถิด พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้า
ทรงพระเจริญเถิด
เชิญนั่ง
พี่น้องเราอยู่ในช่วงของการฉลองปัสกาฉลองพระเยซูเจ้าทรงกลับคืนพระชนมชีพพระวาจานะ ในช่วงของปัสกานี้ก็จะ เน้นอยู่เรื่องการกลับคืนพระชนมชีพของพระเยซูเจ้า ว่าพระเยซูเจ้านี้ซึ่งถูกจับถูกทรมานถูกประหารชีวิตและตายบนไม้กางเขนนั้นพระองค์ไม่ได้ตายแล้วตายเลยนะแต่พระองค์ได้กลับคืนชีพนะกลับเป็นขึ้นมาจากความตาย กลับคืนพระชนมชีพนะที่เราฉลองกัน และเราคริสตชนทุกคนผู้ได้รับศีลล้างบาปในพระนามของพระเยซูเจ้าผู้ทรงกลับคืนพระชนมชีพนี้ ก็จะได้มีส่วนในการกลับคืนชีพเช่นเดียวกัน การกลับคืนพระชนมชีพนะของพระเยซูเจ้านั้นเมื่อพระองค์กลับคืนพระชนมชีพแล้วพระองค์ก็เสด็จมาหาบรรดาศิษย์ของพระองค์ ในพระวรสารวันนี้บอกว่าเป็นครั้งที่สามแล้วนะก็แสดงว่ามาหลายครั้งแล้ว แล้วพระเยซูเจ้าเมื่อพระองค์เสด็จมาหาบรรดาศิษย์นั้นพระองค์ไม่ใช่ผีนะ ว่ามันเป็นผีเป็นวิญญาณนะ มาหาบรรดาศิษย์พระองค์เป็นมนุษย์นะที่มีร่างกายอนุโรธนะหลังจากการกลับคืนชีพแล้ว เพราะว่าพระองค์กินอาหารร่วมกับเขา มื่อนี้พระเยซูเจ้าปิ้งขนมปังปิ้งปลานะกินกับบรรดาศิษย์ ผีไม่กินข้าวนะไม่กินอาหารแต่พระเยซูเจ้ากินขนมปังและกินอาหารร่วมกับบรรดาศิษย์กินปลานะเพราะฉะนั้นพระเยซูเจ้า เป็นมนุษย์นะเป็นผู้ที่ฟื้น ผู้ที่กลับคืนชีพและมาอยู่กับบรรดา สาวกของพระองค์เพราะฉะนั้นเราเองเมื่อเรากลับคืนชีพเราก็จะมีร่างกายเช่นเดียวกับร่างกายของพระเยซูเจ้าเราจะไม่ใช่ผี เราเป็นผู้ที่กลับคืนชีพนั่นนี่ก็คือความเชื่อของเราคริสตชนอะไรก็คุณพ่ออธิบายมากไม่ได้นะเรามีพิธีกรรมอาจจะมีการล้างบาปก็ด้วยนะก็จะใช้เวลาหน่อยเพราะฉะนั้นคุณพ่อก็จะ อธิบายเล็กๆน้อยๆนะเพื่อเราจะได้เข้าใจบ้างเกี่ยวกับพระวรสารวันนี้การกลับคืนพระชนมชีพของพระเจ้าเมื่อพระองค์เสด็จมาหาศิษย์ของพระองค์นั้นพระองค์ได้มอบพันธกิจด้วยนะ นอกจากเราจะมีสิทธิ์มีส่วนในการกลับคืนพระชนมชีพของพระเยซูเจ้าการดำเนินชีวิตในโลกนี้ของเราเราก็ต้องทำงานเพื่อองค์พระเยซูเจ้า ต้องเฮ็ดเวียกน้ำใด บ่แม่นถ่าแต่กลับคืนชีพอย่างเดียวนะแต่ว่าในชีวิตประจำวันของเรา เราต้องทำงานในฐานะที่เราเป็นคริสตชนนอกจากเราจะต้องทำงานทำมาหาเลี้ยงชีพของเราหาเงินหาทอง เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะเพื่อเราจะได้มีเงินหรือว่ามี สิ่งของนะที่จะสามารถดูแลตัวเราและดูแลผู้ที่เรารับผิดชอบแล้ว ในด้านความเชื่อในด้านความเป็นคริสตชนของเราเราก็มีงานมีหน้าที่ที่ต้องทำวันนี้พระเยซูเจ้า มอบหมายงานให้กับเปโตร พระองค์ถามก่อนท่านรักเราไหม เปโตรบอกว่า รักพระเจ้าค่ะพระองค์ทรงทราบว่าข้าพเจ้ารักพระองค์และพระองค์ก็ค่อยให้งานจงเลี้ยงดูแกะของเราเถิด งานที่พระเยซูเจ้ามอบหมายก็คือเลี้ยงดูดูแลแกะของพระองค์ พระองค์ไม่ได้ถามครั้งเดียวนะถามย้ำอีกครั้งที่สองก็ถามเหมือนเดิมนะ ครั้งที่สองผ่านไปไม่ยอมอีกพระเยซูเจ้าถามครั้งที่สามจนเปโตรนี้รู้สึกเป็นทุกข์นะว่าบ่เสือสะบ่เหรอนะคือถามดูเถอะนะ แต่พระเยซูเจ้าก็มอบหมายงานเดิมนั่นคือดูแลลูกแกะของเราหมายความว่าอย่างไร งานที่พระเยซูเจ้ามอบให้กับอัครสาวกโดยผ่านทางตัวแทนคือเปโตรนั้นคือการดูแลลูกแกะของพระเยซูเจ้าลูกแกะของเรา เป็นงานและก็เป็นงานเดียวกันที่เราคริสตชนเมื่อเรารับศีลล้างบาปเราก็ต้องทำเช่นเดียวกันนั่นคือดูแลลูกแกะของพระเยซูเจ้า นี่เป็นงานที่มุเจ้าทุกคนนะต้องทำ หลีกหนีไม่ได้ เราจะรอคอยแต่การกลับคืนชีพของเราไม่ได้ เราชีวิตประจำวันของเราเราก็ต้องดูแลลูกแกะของพระเยซูเจ้า ดูแลแกะของพระเยซูเจ้า ด้วยเช่นเดียวกันและเพื่อเราจะสามารถดูแลลูกแกะของพระเยซูเจ้าได้ประการที่หนึ่งเราต้องรักพระเยซูเจ้าก่อน พระเยซูเจ้าถามเปโตรว่าท่านรักเราไหม ถามก่อนว่ารักไหม ถ้าไม่มีความรักต่อพระเยซูเจ้าเราก็ทำงานเพื่อพระองค์ไม่ได้ เราจะทำงานเพื่อคนที่เราไม่รักได้อย่างไร งานฟรี เราจะทำงานเพื่อคนที่เราไม่รักไม่ได้ เราก็จะทุ่มเท เราจะทำงานเพื่อคนที่เรารักเหมือนกับเราผู้ซึ่งเป็นพ่อเป็นแม่เรารักลูกของเรา เราก็ทุ่มเทนะ ทำงานเราไม่เหนื่อย เมื่อยก็อดเอานะมีความสุขที่ได้ทำเพื่อลูกของเรา เพราะว่าความรักนั่นเองนะแม้ว่าลูกมันจะไม่ตอบแทนอะไรเราหรอกนะไม่ได้ผลอะไรนะแต่เราก็ทุ่มเทเพราะว่าความรักเพราะว่าเรารักลูกของเราเพราะฉะนั้นงานที่เราทำเพื่อพระเยซูเจ้า เราก็จะ ทำด้วยความรัก เราต้องรักพระเยซูเจ้าก่อนเมื่อเจ้าฮักพระเยซูเจ้าอยู่บ่ ถามตัวเองนะฮักบ่นะเรารักพระเยซูเจ้าไหมถ้าเรารักพระเยซูเจ้าเราก็จะยินดีนะที่จะทำงานของพระองค์ทำงานเพื่อพระองค์ทำงานเพื่อลูกแกะของพระองค์ถ้าเราไม่รักพระเยซูเจ้าหาเบานะ เราก็จะไม่อยากทำนะเหตุกับเมื่อยงองแงงแงนะไม่อยากจะเหตุนะเหมือนกับถูกบังคับนะ แต่ถ้าเรารักพระเยซูเจ้าเราจะทำงานเพื่อพระองค์เพราะฉะนั้นพระเยซูเจ้าจึงถามก่อนว่าท่านรักเราไหม ถามพระเจ้าพ่อนะเมื่อทุกคนเนี่ยท่านรักเราไหม ถ้าเรารัก เราก็ต้องทำงานเพื่อพระองค์ในโลกนี้จงดูแลลูกแกะของเราเถิด นั่นคืองาน ดูแลลูกแกะของพระเจ้าอีหยังน้อลูกแกะบาดเนี่ย จงดูแลลูกแกะของเราเถิด ก็หมายความว่า พระเจ้าต้องการให้เรา เป็นเหมือนพระองค์ ทำงานเช่นเดียวกับที่พระองค์ทรงทำ เฮาต้องเวลาเราอยู่ในบ้านในครอบครัวหรือในชุมชนของเราเราต้องทำตัวเหมือนกับว่าเราเป็นพระเยซูเจ้า ในครอบครัวก็ดีในสังคมของเราก็ดีเฮ็ดคือพระเยซูเจ้าเฮ็ด ได้บ่ละบาด <laughs> ก็จะยากหน่อยนะ ดูแลลูกแกะของเรา ลูกแกะของพระเยซูเจ้าก็คือคนที่อยู่ล้อมรอบพวกเรานั่นแหละคือลูกแกะของพระเยซูเจ้าผู้ที่พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงรักแม่เฒ่าๆในเฮือนเฮาก็เป็นลูกแกะที่เราต้องดูแลลูกน้อยๆดื้อๆเป็นลิงก็เป็นลูกแกะของเราที่เราต้องดูแล เราจะต้องดูแลเขา เมียเฮาก็เป็นลูกแกะของพระเยซูเจ้าที่เราต้องเอาใจใส่ต้องดูแล ผัวเฮาก็เป็นลูกแกะของพระเยซูเจ้าที่เราต้องดูแลพระเจ้าดูแลบ่ เราก็ต้องถามตัวเอง ลูกแกะเหล่านี้ที่อยู่ข้างๆเราแม่เฒ่าๆอยู่เฮือน พ่อใหญ่พ่อเฒ่าๆ เคยเบิ่งเคยแยงบ่ เคยเอาใจใส่บ่ ดูแลบ่ หรือป๋าถิ่มเป็นผู้เฒ่าเหงาอยู่เฮือน <laughs> ฮอดก็บ่ไปส่องเบิ่ง โดนๆไปพ้อ พ่อไปเทื่อหนึ่งนะ ซั่นบ่ หรือจั่งใด ลูกแกะ ลูกแกะของพระเจ้า เราเอาใจใส่หรือไม่ เราดูแลหรือไม่ ลูกหลานของเรา มีเวลาให้เขาเจ้าบ่ เฮาได้อบรม ได้ดูแล ได้เลี้ยงดูเขาบ่ ลูกหลานเฮา ไม่ใช่ดูแลเฉพาะให้ข้าวกิน ให้การศึกษาเท่านั้น หรือว่าให้อย่างอื่น แต่ดูแลด้านจิตวิญญาณของเขาด้วย ดูแลวิญญาณพร้อมตัว ดูแลลูกแกะนะ บ่แม่นดูแลตั้งแต่ภายนอกร่างกาย ชีวิตภายนอกเท่านั้น แต่ว่าเราต้องดูแลชีวิตด้านจิตวิญญาณ ด้านความเชื่อของเขาด้วย ดูแลอยู่บ่ ลูกหลานเฮา สอนคำสอนเขาบ่ สอนเขาสวด เขาภาวนาบ่ พาว่าเขามาวัดมาวาอยู่บ่ หรือปล่อยถิ่มนะ มันบ่อยากมา บ่มา มันตื่นสวยแล้วก็แล้ว มาตายแต่พ่อแต่แม่นั่งโกโซอยู่นะ <laughs> ซั่นบ่ หรือจะใด เราดูแลไหม หรือดูแลตั้งแต่ให้ข้าวกิน ให้เงิน ให้การศึกษาเท่านั้นบ่ อันนั้นเราก็ดูแลด้านชีวิตภายนอก ชีวิตในโลกนี้ เราต้องดูแลชีวิตฝ่ายจิตฝ่ายวิญญาณของลูกหลานของเราด้วย เราต้องดูแลคู่ชีวิตของเรา ทั้งที่เป็นสามีที่เป็นภรรยาของเราด้วย เป็นลูกแกะของพระเยซูเจ้าด้วย ที่เราต้องเอาใจใส่ดูแล เพราะฉะนั้น พระเยซูเจ้าบอกกับศิษย์ของพระองค์ และบอกกับเราทุกคนว่า จงดูแลลูกแกะของเราเถิด หมู่เจ้าอย่าสุปาถิ่มนะ ลูกแกะเราต้องดูแล ต้องเอาใจใส่ ลูกแกะคือคนที่อยู่ในครอบครัว ในสังคม ในชุมชนของเรานั่นแหละนะ อยู่ใกล้ๆเรานั่นแหละนะ คือลูกแกะของพระเยซูเจ้า ซึ่งพระเยซูเจ้ามอบหมายให้เราต้องมอบความรัก ต้องมอบการเอาใจใส่ดูแลเขาทั้งทางด้านชีวิตของโลกนี้นะ ใส่ปากใส่ท้องเขานี่แหละนะ แล้วก็ชีวิตด้านความเชื่อ ด้านจิตวิญญาณของเขา เราต้องดูแลด้วยนะ บ่แม่นดูแลแต่ฝ่ายร่างกายนะ วิญญาณเราก็ต้องดูแลนำ ก็ฝากสิ่งนี้ไว้ให้เราได้คิด ได้พิจารณา ได้ไตร่ตรองนะ ในอาทิตย์นี้นะ โดยอาศัยพระวาจาของพระผู้เป็นเจ้า เอาล่ะ พี่น้อง ต่อไปจะเป็นพิธีล้างบาปนะ แล้วก็พิธีศีลกำลังด้วยนะ ของพี่น้องของเรา เชิญผู้ที่จะรับศีลล้างบาปนะ เชิญข้างหน้านะ